ข่าวนี้ทั้งเศร้าแล้วก็ชวนขนหัวลุกมากค่ะ รู้ตัวแล้วนะคะว่าโครงกระดูกปริศนาในตึกร้างย่านแจ้งวัฒนะ คือชายชาวลำปางวัย ห้าสิบห้า ปี หลังหายตัวจากบ้านไปนานกว่า หนึ่ง ปีเต็มนะคะ โอ้ยนี่ก็คิดสภาพว่าแบบถ้าทำมือถือหายแล้วอยู่ดีๆมีรูปแบบนี้อยู่ในเครื่องเนี่ยจะทำยังไงดีนะ เรื่องนี้นะคะเริ่มจากผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งค่ะ ชื่อว่าคุณกุ้ง ได้โพสต์เล่าว่าได้ทำโทรศัพท์มือถือหล่นหายแถวแจ้งวัฒนะ สิบสี่ พอตามไปเอาคืนค่ะ ก็ได้จากชายคนหนึ่งที่ดูเหมือนมีอาการไม่ปกติ แต่พอกลับมาเปิดเครื่องดูเนี่ยก็เจอภาพถ่ายสุดช็อกนะคะ เป็นภาพโครงกระดูกมนุษย์ในตึกร้าง เจ้าตัวเนี่ยก็รีบแจ้งเจ้าหน้าที่ให้ไปตรวจสอบ และสุดท้ายค่ะ ทีมกู้ภัยและตำรวจก็ได้ขึ้นไปยังตึกร้างซอยแจ้งวัฒนะปากเกร็ด สี่สิบสาม พบว่าเป็นโครงกระดูกมนุษย์อยู่ในบริเวณชั้นบนของตึกค่ะ ล่าสุดผลตรวจพิสูจน์ยืนยันแล้วนะคะว่าเป็นชายชาวลำปางอายุ ห้าสิบห้า ปีญาติเล่าว่าผู้เสียชีวิตเคยบอกจะเข้ามาทำงานที่กรุงเทพแล้วก็ขาดการติดต่อไปนานกว่า หนึ่ง ปี พยายามตามหาแต่ก็ไม่เจอค่ะจนกระทั่งมาเป็นข่าวเศร้าในวันนี้ ซึ่งขณะนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่ในระหว่างการตรวจสอบสาเหตุการเสียชีวิตว่าเกิดจากอุบัติเหตุเจ็บป่วยหรือมีเบื้องหลังอื่นซ่อนอยู่หรือไม่ เรื่องนี้ก็สะเทือนใจมากนะคะเพราะเบื้องหลังของกระดูกปริศนาคือชีวิตของใครสักคนที่ต้องจากไปอย่างไร้เสียงในเมืองใหญ่ค่ะ